สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ มวนกันต่อครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศในไร่อ้อยครับ ของไร่ทีพีพีนะ เบิ่งเพิ่น เอาเบิ่งระบบเกษตร อุตสาหกรรมเชิงอุตสาหกรรมนะครับที่ เขานำเทคโนโลยีนะครับ สมัยใหม่เข้ามาปรับใช้นะครับ แปลงนี้เครือเยอะครับเถาวัลย์เยอะครับ ตัดไปติดไปแล้วครับ ตัดได้ซ่าอยู่ ฝุ่นหลายไปนั่ง เดี๋ยวกลับรถ หลังจากที่ มีการนำรถ นะครับรถตัดอ้อยรถสิบล้อรุ่นใหม่ๆเข้ามาใช้นะครับ ก็ทำให้การเก็บเกี่ยวเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับ สมัยแต่ก่อนนี่นะครับต้องใช้คน ตัดอ้อยต้องเช็คอ้อยกันหัวหน้าคนงานต้องพลวันพลเกแล้วครับ เช็คอ้อยกันในมุนกบทิพย์เลยพี่น้องเอ้ย เช็คยอดว่าตัดมัดหนึ่งเท่าไหร่นะครับ กลุ่มคนงานกลุ่มที่ขึ้นอ้อยนะครับ แต่ก่อนจะใช้รถไถคีบนะครับ คีบ ก็จ้างรถคีบต่างหากนะครับ คนที่จะขึ้น ต่อหน่วยรถบรรทุกก็อีกกลุ่มหนึ่ง หน่วยหนึ่งอยู่ประมาณสักห้าคนหกคนนะครับ ก็จะหลายขั้นตอน แต่ปัจจุบันนี้นะครับด้วยเทคโนโลยีนะครับ เพิ่นใส่คนขับเพิ่นจ้างคนขับแล้วก็รถคนขับรถสิบล้อ จบเลยพี่น้องง่าย เข้าไปใกล้บ่ได้มันฝุ่นหลายพี่น้อง แปลงสุดท้ายของฤดูกาล หกหกหกเจ็ดแล้วล่ะพี่น้อง แล่นความเร็วปานกลางครับ ในระยะหลังมานี้นะครับ จึงไม่ค่อยเปิดปัญหา สักเท่าไหร่นัก ยกเว้นกรณีเดียวรถตัดมันห่างพร้อมกันนะครับ อย่างปีนี้มันพังนะครับ รถมีอยู่ห้าคันมันพังคันหนึ่งก็เลยเหลืออยู่สี่นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นฤดูกาลแล้วสี่นี่ก็เพียงพอแล้วล่ะนะครับ ขนาดเขาบริหารธุรกิจใหญ่ๆนะครับ มันก็มีปัญหาและอุปสรรคให้เห็นนะครับ เพิ่นต้องบริหารจัดการคนนะครับบริหารจัดการรถตัดอ้อยนะครับ รถสิบล้อบริหารอะไรบริหารน้ำมันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหามีครับ แต่ว่ามันต้องพา แก้ปัญหานั้นผ่านนั้นไปให้ได้นะครับ นะครับ อันนี้คณะผู้เก็บ ด้วงเลยเนี่ยอยู่บ้านไหนเนาะแม่ ไอ้นกบ่ อันนี้เพื่อนผมนะผมจำเพื่อนผมไม่เคยได้ <laughs> นกเลย เอ้
อะ
ไอ้ลักย่ามาสิเราเห็นยังไงลัก
แกขี้กากกากอ้อย
เบอร์ไหนนอรถรถหกล้อรถสิบล้อบ่
แมน
อันรถแกมาใส่ของเฮาบ่หรือรับจ้าง
แกใส่ของเขาพร้อมผู้ได้จ้างกะกะไป
บ่อันพ่อเฮาซื้อน้ำนกบ่
ฮะ
เพิ่นซื้อขี้โมเลวหันซื้อได้ซื้อน้ำนกนกบ่
บ่
อ๋อเราไปสั่งทางไหนกันนะ
ของเพิ่นเองแต่ว่าเพิ่นให้รถผู้อื่นแก
อืม อ๋อ
แมน อีอันฟอดว่าสิให้ เอ้ยพุดสิ
เออ
ว่าสิให้แกให้มันมันบ่ว่าง
มันขี้ข้านแม่นก
ใช่มันบ่ว่าง
น้อง น้องไส้เฮามันขี้ข้าน
บ่บ่บ่
<laughs> มันงานหลาย
แมน
<laughs> มันข้านไปถา
แมนมา ออกเดินทางจะตีสองนะคะ
เออ อันนี้เพื่อนผมเขามีธุรกิจรถเกี่ยวข้าวเหมือนกันครับ อันใดผมบ่ลงเกี่ยวกับซอศิวรักษ์ไอ้รักเพิ่นสิไปนะครับ ไอ้นกนี่นะครับหมู่ผมเพิ่นเพิ่นสิไป เพิ่นรับเพิ่นรับเป็นงานประจำอยู่หมู่บ้านแต่ว่าของเฮามันรับจอบนอก
แมน
ส่วนใหญ่ผมเกี่ยวมันเกี่ยวบ่ทันครับรถเกี่ยว
แมนพอกู้เราเกี่ยวบ่ทัน
ครับ อันนั้นเพิ่นก็ยังว่าสิไปหารถตัดไม้ได้รถเกี่ยวไม้ได้
พอกู้งานหลาย
โอ้
กู้งานหลาย
งานหลายครับนาเกี่ยวเขา
แมน
อันนี้อันนี้หมู่ผมเพิ่นก็มีรถธุรกิจรถเกี่ยวเขาคือกัน
บ่ทันเอาบ่ทัน
แบ่งกันครับบ่ได้นั่นหรอกมันเฮ็ดบ่ไหว
บ่ไหวบ่ทัน
เฮ็ดบ่ทันครับหน้าเกี่ยวข้าวนี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะเหมือนรถตัดอ้อยนี่แหละ นกเอานกไปหากินบ่เอาไปกินเองบ่
แมนเอาไปกินแล้วเนาะ
เฮ็ดจังได้กินบัดเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดจังได้กิน
เอาก็ตัดแล้วก็ใส่ขี่มันออก
โอ้ย
ล้างออกสะอาด
เฮากินแต่แมงกอกอันแมงอันนี้เฮาบ่กินเฮาย้าน
อร่อยมากเลย
สามสิบปีได้บ่นกที่เฮาบ่ได้เจอกันนี่
ใช่
<laughs> สมัยก่อนผมดื้อนะตีเละแท้นะตีกันเลย <laughs> ดื้อดื้อ ถ้าบ่ทักมื้อนั้นเฮาก็บ่ฮู้จักได้นก จำบ่ได้เลยแหละ
ว่ามันจำได้
บ่ในป่อก็ยังบ่จำบ่ได้ในป่อก็ยังบอกว่าเอ้า ปอดคือบ่ทักเฮาว่ะเอ้า ไปจำผู้ใดได้
เพื่อนกันจำกันได้หมดละแต่ว่าบ่ค่อยได้เห็นหน้ากัน
เออ
โอ้กันสิเรียนก่อนเลยกับย่านว่า
<laughs> เออ
ดีใจเรียนก่อนเลยแล้วอ้าวใครผู้ใดอีกล่ะ
ไอ้ลักไอ้ลักบ่ค่อยได้พ้อเราบูจักเพิ่นบูจักเฮาดอก
แม่น
เออ
จากบอกแต่ว่าเว้าสู่กันฟังอยู่
เออ ว่าสิไปชมรถเกี่ยวเขาเราจะเทื่อกับไปบ่ว่าจักอยู่ไสกันแต่ว่าเฮาก็นำเมื่อยอยู่นกเอ้ย
อืม
นะครับช่อง ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ
ไปกินกันดอก เขา
เออ หน้าตัดอ้อยก็ ก็ตัดอ้อยครับ หน้าเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวครับมีให้เบิ่งหมดตลอดแหล้วครับ เป็นยังอีกเนาะรถเกี่ยวเราห่างอีกแล้วบ่เนาะ
แอวมันมัน
อันเครือมันไหลเข้ามา
พ่อมันแต่ก็รถเกี่ยวนี่แหละ
อืม
ถ้าเกี่ยวมันดิ
แค่น เออ
แต่ขั้นเกี่ยวมันมันแบบนี้
เออ โอเคคลิปนี้ตัดจบเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ
รถเด้
เออ